มาดูก่อนตอนนี้ อันนี้3ตัวนี้ อายุ6 7 เดือน ตัวผู้1ตัวเมีย2ตัวผู้ แยกไปก่อน ซนหน่อย อันนี้ตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมีย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย B1 มา อันนี้ตัว5ตัวนี้อายุ3 เดือน อันนี้ตัวผู้ ตรงนี้ก่อน นี่ตัวเมีย อายุ3 เดือนเหมือนกัน หลับหรือหนู ไม่ต้องขยับมากกล้องอ่ะเขาจะตาลาย อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ ตัวใหญ่สุดเลยเนี่ย อันนี้น้องยูริ น้องยูริจุ๊บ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  มา น้องอยู่นี่ก่อน นี่ก็จะเก็บขี้ ยูริมาก่อนเลยอ้าวมาหนึ่งตัว ไอ้นี่ก็พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง มาเร็ว เอาจะไปไหมเนี่ย มา มาเร็ว ไม่กลับแล้วไง จึ๊บ โอ้จ้ะ มา มาหนูมา อึ๊บ นี่ตัวอะไรโอ้จ้ะมาเร็วขึ้นมา มาลูกมา มาสิ เนี่ยเรามันดื้อ เรามันดื้อ เอฟ อึ๊บ ตามมาที่กล้องเลย โอเค โอ้ เต็มเลย แต่งพอใส่ไหมเนี่ย ดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ดุ ตัวนี้ดุ ตัวนี้ดุ แต่ต้องจับหาง อ๋อ นี่ไม่แน่ใจว่าจะท้องหรือเปล่า มาลองดูกันน้ำหนักกิโลถอยไปนู่น5 โล 9กับ6 โล มา หนูมา นี่ชื่อ ดอกทอง มาเร็วขึ้นมา ไป สาวเต็มตัวแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าท้องไหม ออกแล้วมั้ง ใหญ่